สวัสดีค่ะ น้องอิมมี่น่ารักค่ะ วันนี้หนูจะมาวาดรูปง่ายๆนะคะ แค่นกกับต้นไม้เผื่อใครที่วาดไม่เป็นนะคะ มาดูกันเลยสำหรับคนที่วาดตานะคะ โอเค ของหนูอาจจะวาดตาแบบนี้นะคะ สวยๆหน่อย บางคนก็ปัดขนตามตรงนี้นะคะ แต่ว่าหนูจะเอามาด้านนี้ นกผู้หญิงไม่มีขนตาแน่นอน นี่แล้วก็เป็นปากนะคะ ก็หมุน นี่ได้แล้วค่ะ
อืม
นี่ต้นไม้ อันนี้เป็นรากหน่อย นี่นะคะ แล้วเราก็จะต้องเปลือกกิ่งไม้เล็กน้อย นกอาจจะอยู่ได้หน่อย นี่นะคะ แล้วก็ทำเป็นรัง มีขาก็ได้ แล้วก็ทำขายืน แค่นี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยหน้าคนค่ะ นี่ค่ะ ก็จะวาดหน้าแบบนี้นะคะ ทำเป็นเหมือนไข่ฟักก็ได้ เป็นหน้าม้านะคะ เผื่อใครมีหน้าม้า แล้วก็จะต้องเล็งระบายผมก่อน เพราะผมบางคนนะคะ นี่ เสร็จแล้วผม โอเคค่ะ และต่อไปก็วาดตานะคะแบบนี้ นี่นะคะ เป็นตาแบบนี้ นี่ตาที่หนูชอบวาดเลย นี่ได้แล้วค่ะ นี่จมูกนะ นี่ปากตรงยิ้ม ถ้าใครอยากบึ้งก็บึ้ง โอเคค่ะนี่ลิ้น นี่ตึ๊ และอันนี้อาจจะเป็นแก้มหน่อย แก้มต้องมาตรงนี้หน่อย นี่นะคะ ต้องมีคิ้วด้วย
โอเคไหม
นี่
มีคอเปล่า
<laughs> นี่ค่ะ <laughs> แต่บางคนอาจจะเป็นเสื้อแบบนี้หน่อยนะคะ อันนี้อาจจะเป็นใสๆ นี่ค่ะผม ได้แล้วค่ะ บางคนอาจจะเป็นผมแบบนี้ นี่ตามเร็วหน่อยนะคะ นี่ และอันนี้ก็ เป็นแบบผมสองสีนะคะ เพราะว่ามีแค่สองสีนี่ นี่สร้อยโตะโตะ โตะ
อืม
เสร็จแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย